ชอบคอนเมื่อคืนนะทุกคนชอบในความโบบะของเขาชอบในความแกล้งกันความหยอกกันอะไรแบบเนี้ย ขนาดคนโก้ไม่สบายนางก็ดีดมากนะ <laughs> นางดีดชอบอ่ะเมื่อคืนเขาน่ารักกันมากปายก็น่ารัก รอดูคอนคืนนี้อีกว่าจะเป็นยังไงว่า เขาจะดีดกันมากน้อยแค่ไหน รอดู
ปรบมือปรบมือ ยอดมากเก่งมากเยี่ยมเอ้ยเอ้ย
ขอบคุณค่ะ เหนื่อยกันหรือยังคะ เหนื่อยกันหรือยังคะ
อะไรนะ
พี่ FC เหนื่อยกันหรือยังคะ
ยังไม่เหนื่อยเลยแต่ว่าพวกเราเหนื่อยแล
ครับ เห้นื่อยแล้วค่ะ
ว <laughs> โอ้ยน่ารักมากๆนะฮะวันนี้อีจูมาเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะฮะ1 2 3 4 5 6เพลงนะ อีจูกี่ขวบแล้วลูก
6 ขวบค่ะ
6 ขวบร้อง6เพลงและ entertain ได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาครับ
Thank you so much.
ว้าว
ว้าว
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเลยลูกเก่งมาก
You very good excellent
น้าปายพูดถูกไหม เก่งมากเก่งมาก
ถูกหรือเปล่า excellent ดีมากดีเยี่ยม
ขอบคุณค่ะ
อีจูห้ามทิ้งการร้องเพลงนะลูกนะ
ค่ะ
ห้ามเขินห้ามอายในการแสดงออกร้องไปแบบนี้
หนูไม่ได้ขืน
ดีมากต้องทำแบบนี้ตลอดไปไม่ต้องเขินใครทั้งนั้นถึงจะมีคนอยู่ข้างหน้าเป็นพันเป็นหมื่นคนก็ไม่ต้องเขิน อีจูจะต้องเป็นผู้โอ้กลัวอ้วนกลัวอ้วนก็เลยเอาไว้ ห้ามทิ้งการร้องเพลงนะลูกนะตั้งใจร้องแบบนี้ตลอดไป
ค่ะ โอเค
โอเค นางออฟกับนนุกใครรอกัน นางออฟกับนนุกใครรอกัน
หน้าไป
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ้ยเอาน้าปายด้วย เอ้ยหอมแก้มด้วย น้าปายหอมแก้มด้วย หอมแก้มด้วย ขอเสียงปรบมือกับอีชูหน่อยเร็
ขอบคุณค่ะ
ว ไปเลยไปเลย
ขอบคุณคร
ไปเลยัไปเลย
บเอาเดี๋ยวขังไว้ที่ขังไว้ที่ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายพี่ MC ด้วยบ๊ายบายวิ่งไปวิ่งบ๊ายบายวิ่งเข้าไป
บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ I think.
เก่งมาก
โอ้ยอิจฉาผมออฟได้ร้านเก่งปานนี่ เก่งนะ ขัดจีเบ้าแขนกันเก่งกว่าหน้ามันปุดละ เด็ก6 ขวบนะ6 ขวบบางคนยัง คือทุกคนมีความอายอยู่ในตัวอยู่แล้วแต่เด็กคนนี้ไม่มีความอาย นุกธนดล ตอนเท่านี้ไปใส่ นุกธนดลน่ะ ตอนเท่านี้ยังอายอยู่เลย เพิ่งจะกล้ามา ร้องเล่นเต้นรำอะไรเงี้ยม.3 นี่ นะครับเก่งมากๆเลยเนาะ อิชูเชื่อเลยว่าโตขึ้นมาจะเป็นผู้ใหญ่
โตขึ้นมา ใช่ครับอาจจะเป็นผู้ใหญ่แล้วโตขึ้นมาใครไม่เป็นผู้ใหญ่ครับ
แต่อีกอย่างหนึ่งที่ทุกคนจะเห็นเลยอิชูโตขึ้นมาจะเป็นสาวและสวย
ครับ อ่าครับ แล้วโตขึ้นมา การร้องการเต้นการ entertain ของน้องจะเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จะออกไปแนวผู้หญิง
อ่าครับ เหมือนวันนี้ไม่ใช่วันของผมสักเท่าไหร่
เหมือนกัน น่ารักน่ารักน่ารักนะครับ ก็ เก็บไว้ในใจเลยครับอิชูแสนดีคนคนนี้ในอนาคตทุกคนอาจพวกเราอาจจะมีอายุเพิ่มขึ้นไปแล้วแหละ เดี๋ยวสักวันหนึ่งคำว่าอิชู จะเปล่งประกายออกมาแล้วทำให้ทุกคนได้เห็นว่าเด็กคนนี้
หมายถึงว่าท่านต้องชูโตขึ้น
ครับ
หน้าเวทีก็จะแก่ขึ้นเหมือนกัน
แก่แก่แก่ แก่
โอ้ครับ
ยอมรับความจริงค่ะ หลานเพิ่ง6 ขวบค่ะ และตั้งหลาน27 28พวกคุณยังไม่แก่เหรอคะ ชอบหลอกตัวเอง อะไรชูมัน27 28เฮากระเท้า
อ่า
เฮาตอนไหนวะเอาอีจู6 ขวบ27 28น่าจะเอาตีต่ำๆเลย22 ปี เราครับ
อะไร
เพิ่นบอกว่ามีคนไลฟ์สดนะ
ไป
ใครไร้สด ตบกันไหมคะ
เออ ไม่น่ามีใครไลฟ์สดมีคนไลฟ์สดเหรอพี่เจี๊ยบ100 ล้านแน่เลยปิดไลฟ์สด
มาเลยมาเลยค่ะมาเลยค่ะมา
ปิดไลฟ์สด ปิดไลฟ์สด
บอกว่าอย่าไลฟ์สดไง คุณเจี๊ยบเดินมานี่เลยค่ะตบกันเลยค่ะ มาเลยค่ะเฮ้ยรู้ว่าบอกน้อยๆนี่ไรวะ ไลฟ์สดไหมลูกอย่าไลฟ์สดนะลูกนะเดี๋ยวมันเสียเชิงลูกสตัฟ อย่าไลฟ์สดนะครับทุกคนครับนะฮะ สิวางเลยดีป่ะต้องบอกดู บอกคนไลฟ์สด เขาว่ามีคนไลฟ์สดมาสัน
เอาก็ห้ามไลฟ์
มีแถวะนี่มีแถวะนี่
โมโหก็กัด
เขาว่ามีบอกอย่าไลฟ์สดนะครับอย่าไลฟ์สดนะฮะ ก็
อย่าไปจิ้มเหมือนเพลงออกเตี้ย
บอกเขาแน่ไปเพื่อมีคนไลฟ์สด
ห้ามไลฟ์สดนะครับใครไลฟ์สด
ว่าอยากใส่เสียงไรกูไม่สบาย
เดี๋ยวจะร้องเพลงที่มันติดลิขสิทธิ์ทั้งหมดเลย
แล้วใครจ่าย
ให้โดนแบนไปเลยให้ Facebook พี่เจี๊ยบมันโดนแบนไปเลย
ไอเรามันคือนางแมวยศวรรษ ไอเรามันคือปีศาจหุ่นเซ็กซี่ มันกินเธอเป็นอาหาร กันในยามราตรี เราคือยมทูตมารับตัวเธอ
ไปลงนรกซะเธอที่รักฉันจะลงโทษเธอ
เฮ้ยยาย
เวลา
ไปอีก เอาไหม ไปเอาไหม
ไป พอเถอะ เหนื่อยแล้วเฮ้ย ตาโคตรนิ่ง
ทุกคนถ้าทุกคนอยู่ข้างหน้าทุกคนจะเห็นอย่างนี้นะ อ่ะสมมติถือ
เนี่ย ยังไม่หยิบเอาเงินอีก
เอ้า ใครให้ลูก จาก ข้าวปุ้น น้ำ
ร้องเพลง
อ๋อจากข้าวปุ้น หนามาตอ
เอาไหน
นี่ จากข้าวปุ้นแล้วก็หนามาตอ
หนามาต่อน้ำเตย
<laughs> กูเห็นเป็นออ่าง เนี่ยนึกเขียนยอยักษ์อะไรกูได้อ่านเป็นนามาต่อว่ามันสื่อกุ้มเขานะ ร้องเพลง
อ๋อ
HBD มัมหนกให้หน่อยค่ะ
อ๋อ
จากพี่เจิด อ้าว ของมึงนั่นมีสื่อมึงนั่นนี่ของกู
มา
ลองไป มีสื่อนั่น
วันนี้อาจจะก้าวขาไม่ถูกเท่าไหร่อ๋อมีอันนี้ด้วยเหรอครับ ประกาศจับครับ
แฟนออฟเตด เขายังชัดเจนนะ เขายังชัดเจนกับความรักครั้งนี้ของเขา
เชื่อไหมว่าถ้าสมมติแจกตัวนี้ให้พี่ตะก้องปุ๊บ
ครับ เอาไปแล้วซูไปแล้วไปแล้ว
หา อะไร แจกให้พี่ตะก้องปุ๊บหาคนนี้ไม่เจอนะเนี่ย
ครับทำไมอะครับ
รูปไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่ครับ
เรียกมาเรียกกลับวะ
อ่ะ
เรียกมาเรียกกลับมั้งสิบ่
อ๋อ เรียกมาแล้วกลับไปเถอะอย่างเงี้ย
หนูผิดอะไรครับพี่หนูผิดอะไรทำไมไล่หนูกลับ
อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะครับ เดี๋ยวร้องเพลง
เอา Happy Birthday Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday มัมนก Happy birthday มัมนก Happy birthday มัมนก Happy birthday, Happy birthday ขอให้มัมนกอยู่ดีมีแหงอยู่แดงมีหีเป็นแฟนออฟสเตตัสไปนานๆแล้วก็สวยสิงไปนานๆมึงโดนแล้วใส่หัวอันที่มึงมากมากนะ
อันปากก้า
เออ
ที่สุด พอใส่เสร็จปุ๊บเอามาส่งต่อให้เราใส่ต่อทีนี้ ฉลาดจริงๆ
แล้วใส่อะไรเห็นป่ะน่ะ อุ้ย จากมัมนกกะมันชื่อว่าอะไรนะไอ้ตัวเนี้ย
อันปากก้า
จากมัมนกกลายเป็นอัปปะก้าตัวเล็กตัวน้อยไปเลย
ดีดีดีใส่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 ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้
ใส่ไว้ทำไมล่ะครับ
น่ารักมากครับ
อ่ะแล้วถ้าถอดออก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 ปั๊บอุ๊บ มันเป็นนิยามคำว่าอุ๊บนี่คือโอ้ my god มันน่ารักมากที่สุด แชร์ให้ใครจะขยันเอามาติดไว้ ติดไว้ให้คนเห็นในเบิร์ด ผู้ใดมาใส่งานอยู่นี่ให้เขาเห็นในเบิร์ด เออมามาไอ้มามาไอ้ชินมา ติดไว้ให้เบิร์ด ให้คนเห็นในเบิร์ด เขามานี่
เอาไปติดใส่เลยเฮ้ย โย่ ขวมมุบลงมาเนี่ย
โดดว่าใดกูไข่กูลืม
อ่ะ
เอามาจากของบ่ไข่
อย่าไปใส่ชุดแบบนี้ไปที่ไหนอีกนะเฮ้ย เอาไหน
ไอโยไม่ให้เกียรติการแต่งตัวของผมเลย
ลองพับขากางเกงขึ้นอีกสัก3 ทบสิ ลองพับดูสิ
ข้าคือชาละวันข้าจะมาปราบไก่ทอง ชาละวันคงที่ด้วย ชาละวันคงที่จระเข้แสนดีอยู่ในถ้ำพาราต้องของชาละวันติดแอร์ออดิชั่นจากอเมริกาตู้เย็นวิดีโอเอาไว้ดูโชว์ในยามชราเรียกเมียมันเลี้ยง เลี้ยงเมียมันเลี้ยง เรียกพ่อตานะมันเลี้ยง ข้าพ่อตาซะให้ตายแล้วเอาแม่ยายทำดันละมาดันดอนตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดัน ดันละมาดันดอนตีหนึ่งตีสองปลุกน้องมาดัน ดันละมาดันเปรี้ยว ดันละมาดันเปรี้ยวถึงน้องกดเดียวพี่ก็จะดัน ฮะ กูเป็นอะไรมากมาวันเนี้ยทำไมเป็นหลายอย่างจังวะ
เอาแล้วคราวนี้ แรงบันดาลใจในการใส่ถุงเท้าคู่นี้มาคืออะไรครับ
ถุงเท้าพี่เบส
อ๋อถุงเท้าพี่เบส
ถุงเท้าคุณแม่ครับนี่ครับ
อืม
ถุงเท้าคุณแม่เบส เขาบอกว่า ใส่แล้ว ให้เลยครับผมก็เลยเอา แล้วผมก็เลยซักวันที่ผมถ่ายลง TikTok นั่นแหละซักแต่วันนั้นมันยังไม่ได้ใส่วันนี้ก็เลยเอามาคู่เดียวด้วยสีขาวเราไม่ได้เอามาก็เลยใส่คู่นี้มานะฮะ
อย่าบอกนะว่าพรุ่งนี้ก็ใส่คู่นี้อีกเหรอ
อะไรนะ
พรุ่งนี้ก็ใส่คู่นี้อีกเหรอครับ
โชว์ขนาดนี้ โชว์ขนาดนี้มึงคิดว่ากูจะกล้าใส่ไหมพรุ่งนี้น่ะ
อ๋อแสดงว่าไม่ใส่แน่นอนพรุ่งนี้
ใส่แน่นอนฮะ
อะไรนะ
ตอบ
น่ารักมาก พรุ่งนี้ใส่ชุดนี้อีก
อะไรนะ ฮะ ฮะ ชอบอะไรนะ ชอบหน้าแข้ง ชอบตรงขนหรือตรงขา ชอบขนไหม ขนจะบอกว่ามีหลายที่ ส่งหน่อย ถ้าสังเกตดูดีๆกางเกงในล้วนๆ ที่ทุกคนดูอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนเห็น
ไอ้น็อต อ่ะเดี๋ยวไอ้น็อตมายืนนี่ดิ เอาใส่แว่นตาด้วยใส่แว่นตาด้วย
อย่าคิดแม้แต่จะให้มายืนกับกูนะ
อยากรู้เหมือนกันสไตล์ลีกคนเดียวกันเป๊ะ ครับผม
คุณชายข้าไปล่าจระเข้ไหมคุณชายแล้ว ดูมือคีย์บอร์ดกับนักร้อง สงสัยเขายังอินไอ้เจเด็ดยังไม่หาย เขาเลยเอามาให้กูใส่แบบนี้
โอ้แต่เด็ดในเรื่องก็ใส่แบบนี้เหรอครับ
ไม่ใช่แบบนี้หรอก โอ้ยน็อตไม่สไตล์ไหนวะมึงเสือด้วย มาถูก งานบุญบ่มาดูอยู่ตรงอยู่ตรงอยู่ตรง เดี๋ยวข้างในมันเห็นเบิดเลย เห็นเบิดเลย เย็นเบิดอันนี้เย็นปะ กางเกงเบิ้งได้คือไอ้ปะ เห็นปะ สอดปัดเลยกางเกงกู
เดี๋ยวขอเชิญคุณนายโอ้คุณชายน็อต
ผู้ชายน็อต
เล่นคีย์บอร์ดเลยครับ
ผู้ชายน็อตเล่นต่อครับ
พันลงเชิญร้องเพลงครับ
มือ นักร้องครับนักร้องครับ นี่ผมแต่งตัวมา สไตล์ใครนะใครนะพี่อะไรนะ อ่ะพออันนั้นอันมานะครับไม่เอานะเกรงใจไม่เอานะเกรงใจเฮ้ย เฮ้ย ติดอยู่แต่กูไม่ได้โกนหัวซื้อ ถ้าเอาชุดนี้มาให้ใส่ช่วงผมสึกใหม่ๆนะโอ้ยนุกกระดนมาเป็นแฝดอันนั้นอันว่า หยุดเรียกพันลงเดี๋ยวนี้เลยนะ
คิดถึงพันโลงก็คิดถึงไอ้ในหนังปานีวะ
ไปรอไปอย่างรถเขา ไปรถเขาแล้วมาถามหาพันลงบ่
พันโลงอยู่ไหน
กูนี่นะพันลง เสียงกูเบิดแล้ววะ แม่งเพียงเรือตั้งหลายเสียงเบิดเลยนี่